ที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ มาตามนัดเพียงแค่หนึ่งตัวนั้นคือแมนยูทีมรักของลุง แต่ตัวใต้คอมเมนต์ราปิกที่ลุงให้โปรตีนสูงไว้ ก็มาตามนัดรวมผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแตกสองแล้วกัน แต่ในบ้านของลุงหนวด GoalGoalGoa ที่ใต้โปรยังอิ่มแป้กลมกล่อมกันอยู่เหมือนเดิมแตกสิบไม้มีให้เห็นอีกแล้วครับท่าน ใครอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ที่ใต้โปรครับ เรียนเชิญเข้ามาเลยนะฮะ แล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อครับสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับโคโมเนเซ่ครับเจอนั่นอูดิเนเซ่ในเวลาสองทุ่มครับโดยเจ้าถิ่นอย่างโคโมเนเซ่ครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่กัลโช่เซเรียอาครับห้าเกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้ค่อนข้างน้อยครับโดยชนะเพียงแค่หนึ่งเกมแต่เสมอไปสามและแพ้ไปหนึ่งนั่นคือเกมล่าสุดครับส่วนด้านอูดิเนเซ่ครับฟอร์มค่อนข้างสวิงครับแต่ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งถือว่าผลงานโดยรวมดูดีกว่าทางด้านโคโมเนเซ่เจ้าถิ่นอยู่เล็กน้อยครับแล้ววันนี้เมื่อไปเช็คฟอร์มในบ้านของโคโมเนเซ่ครับสองเกมที่ได้บ้านก็ถือว่าใช้ได้นะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและการเล่นนอกบ้านของอูดิเนเซ่ถือว่าก็ดีครับชนะสองและแพ้หนึ่งจากสามเกมครับวันนี้ทั้งคู่มาเจอกันสำหรับมุมมองลุงเนี่ยลุงมองว่าอูดิเนเซ่เหนือกว่าครับถ้าเอาชื่อชั้นแต่วันนี้ความได้เปรียบเดียวของโคโมเนเซ่คือเล่นในถิ่นของตัวเองสำหรับมุมมองลุงลุงมองว่าชื่อชั้นของอูดิเนเซ่เนี่ยตอนนี้น่าจะเอาตัวรอดได้ถึงแม้ฟอร์มในช่วงนี้ยังค่อนข้างสวิงแต่มาเจอทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาลุงมองว่าเอาตัวรอดได้และเพดานเนี่ยให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นแบบนี้ลุงมองว่าอูดิเนเซ่น่าจัดกว่าเพราะนั้นจัดได้จัดที่อูดิเนเซ่ครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สองครับเป็นฟุตบอลสวีเดนครับระหว่างด้านเดเกฟอสครับเจอด้านฮามสตัดครับในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานของด้านเดเกฟอสครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างใช้ได้ครับชนะสองเสมอสองและแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมส่วนด้านฮามสตัดทีมเยือนครับผลงานอาจจะแย่กว่านิดหน่อยครับโดยแพ้สองชนะสองเสมอหนึ่งครับและเมื่อไปเช็คฟอร์มในบ้านของเดเกฟอสครับผลงานโดยรวมไม่ดีจริงๆครับในการเล่นในบ้านสิบสามเกมชนะได้แค่หนึ่งเกมเสมอสี่แพ้ไปถึงแปดครับส่วนด้านฮามสตัดครับเล่นนอกบ้านสิบสามเกมชนะสามเสมอสองแต่แพ้ไปถึงแปดเช่นเดียวกันวันนี้ทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันฟอร์มถูกที่ถูกเวลาครับทีมหนึ่งไม่เก่งในบ้านตัวเองอีกทีมหนึ่งไม่เก่งนอกบ้านตัวเองเพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะสู้กันอย่างสนุกและลุงมองว่ามีโอกาสที่โปรตีนค่อนข้างจะสูงอีกด้วยสำหรับคู่นี้เอาที่ choice แรกก่อนแล้วกันลุงมองที่ความเป็นเจ้าบ้านของเดเกฟอสครับวันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้และน่าจะใส่กันยับเหมือนกันเพราะว่าเกมที่แล้วที่เจอกันมาครับเมื่อเดือนมีนาคมเดเกฟอสบุกไปชนะฮามสตัดถึงถิ่นครับศูนย์ประตูต่อห้าวันนี้ก็เลยบอกว่าน่าจะมี choice สองที่โปรตีนน่าจะสูงเพราะนั้นจัดได้จัดทั้งสอง choice นะครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สามครับเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์ครับระหว่างด้านโบฮีเมียนครับจะเปิดบ้านเจอกับเซนต์แพทริกครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับโดยผลงานของโบฮีเมียนในช่วงนี้ค่อนข้างสวิงครับแพ้กับชนะนี่สลับกันเลยครับโดยแพ้สามชนะสองครับแต่ทางด้านเซนต์แพทริกครับฟอร์มเนี่ยดูดีกว่าครับห้าเกมที่ผ่านมาชนะสามและแพ้ไปสองครับและก็ชนะมาสองเกมติดแล้วสำหรับทางด้านเซนต์แพทริกแต่ฟอร์มการเล่นในบ้านของโบฮีเมียนเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีครับ สิบหก เกมชนะไปถึง สิบ เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป ห้า ครับแต่ทางด้านเซนต์แพทริกครับออกไปเล่นเกมเยือน สิบหก เกม ชนะได้เพียงแค่ ห้า เกม และแพ้ไปถึง แปด เสมออีก สาม ครับ วันนี้ทั้งคู่กลับมาเจอกันด้วยฟอร์มการเล่นที่แบบค่อนข้างต่างกันแบบนี้สำหรับลุงเนี่ยลุงยังมองว่าโบฮีเมียนเกมนี้เอาตัวรอดได้เพราะว่าเพดานที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างเล็กน้อยเท่านั้นครับไม่ถึงครึ่งหนึ่งด้วยลุงมองว่าโบฮีเมียนผ่านไปได้ครับและลุงมองว่าคู่นี้โปรตีนก็น่าจะสูงอีกเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยต่างฝ่ายอยากจะชนะกันด้วยกันทั้งคู่ครับเพื่อไล่อันดับขึ้นไปให้ดีขึ้นครับเพราะนั้นแล้วลุงมองว่ามีเกินสามเกินสี่แน่นอนเพราะนั้นจัดได้จัดทั้งสอง choice เลยครับพี่น้องต่อที่คู่ที่สี่ครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างทางด้านเวสต์แฮมครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับในเวลาตีสองครับโดยผลงานของเวสต์แฮมครับไม่ค่อยดีเอาซะเลยครับแพ้สามเสมอหนึ่งและชนะเพียงแค่หนึ่งเกมครับโดยไม่ชนะใครมาติดต่อสี่เกมแล้วครับสำหรับทางด้านเวสต์แฮมส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับฟอร์มดูดีกว่าครับห้าเกมที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองและแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นจากการลงเล่นห้าเกมล่าสุดครับมาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเวสต์แฮมครับสามเกมที่เล่นในบ้านตัวเองยังสะกดชัยชนะไม่เป็นครับแพ้มาสามเกมรวดส่วนด้านเบรนท์ฟอร์ดครับออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกันครับแพ้มาสามเกมรวดวันนี้เจอกันน่าจะสนุกสูสีเพดานวันนี้เขาเลยให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นครับสำหรับมุมมองลุงในคู่นี้ครับลุงมองว่าเวสต์แฮมเนี่ยเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วเป็นนูโน่เอสเปริโตครับที่เคยคุมนอตติงแฮมฟอเรสต์มาคุมทางด้านเวสต์แฮมเกมรุกดูดีขึ้นแน่นอนครับแต่ก็ต้องอยู่ที่ว่านักเตะจะปรับตัวกับแผนใหม่ได้หรือยังครับส่วนด้านเบรนท์ฟอร์ดครับมีแนวรุกที่จี๊ดจ๊าดอย่างทางด้านเควินซาเดอร์เนี่ยโอ้โหบอกเลยจี๊ดจ๊าดป่วนแนวรับของทีมใหญ่ๆมาหลายทีมแล้วครับเพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงครับถ้าเลือกความสมดุลตอนนี้ครับลุงมองว่าเบรนท์ฟอร์ดยังดูดีกว่าความเป็นทีมเวิร์กดูเข้ากันมากกว่าครับยังมองไปที่เบรนท์ฟอร์ดที่ทีมลงตัวกว่าครับพี่น้องจบลงไปกับสี่คู่โดนใจประจำวันนี้ครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง